สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา YSC ออนไลน์วันนี้จะพาทุกๆคนมาดูแฟ้มสำหรับจัดเก็บเอกสาร เพราะหากจัดเก็บหรือดูแลเอกสารไม่ดี อาจจะเสี่ยงต่อการชำรุดเสียหายได้นะคะ การเลือกซื้อเลือกใช้แฟ้มสำหรับจัดเก็บเอกสาร อันดับแรกเลย ควรเลือกแบบที่ตอบโจทย์กับการใช้งานสำหรับใครที่กำลังมองหาแฟ้มสำหรับจัดเก็บเอกสารที่ต้องการเก็บไว้เป็นเวลานานๆ เช่น การเก็บตัวอย่างเกี่ยวกับงานสำรวจ หรือเก็บเอกสารงานทะเบียนต่างๆ ขอแนะนำเป็นแฟ้มสันติดและแฟ้มสันหลุด ทั้งสองแบบมีลักษณะและข้อดีเหมือนกันคือ ตัวแฟ้มทำจากกระดาษแข็งสีฟ้า แข็งแรงทนทาน สันแฟ้มหุ้มด้วยผ้ากากีชนิดหนา ปกหน้าและปกหลังเจาะตาไก่ สอดเชือกไว้สำหรับผูกแฟ้ม สะดวกเวลารวบรวมเอกสาร อย่างที่บอกแฟ้มทั้งสองแบบเหมาะมากๆสำหรับจัดเก็บเอกสารที่ต้องการเก็บไว้เป็นเวลานานๆ ตัวแฟ้มมีขนาดเท่ากันคือ กว้าง 28 เซนติเมตร ยาว 38 เซนติเมตร สามารถเก็บเอกสารได้ทั้งขนาด A4 และ F4 และราคาถูกช่วยให้ประหยัดค่าใช้จ่ายได้อีก เรามาดูส่วนที่แตกต่างกันระหว่างแฟ้มสันติดและแฟ้มสันหลุดกันค่ะ แฟ้มสันติดสันแฟ้มมีลักษณะติดกัน ใส่เอกสารได้พอดีกับตัวแฟ้ม ไม่สามารถขยายหรือเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บเอกสารได้ ส่วนแฟ้มสันหลุด สันแฟ้มทั้งสองข้างไม่ติดกัน จะเชื่อมกันได้โดยเชือกขาวทำให้เก็บเอกสารได้มากขึ้น และนี่ก็คือลักษณะการใช้งานของแฟ้มสันติดและแฟ้มสันหลุด คลิปหน้าพวกเราจะมีสินค้าตัวไหนมารีวิวนั้น ฝากติดตามพวกเราตามช่องทางต่างๆ
Facebook YouTube Shopee ค้นหาคำว่า YSC Online Instagram ysc.online หรือแอดไลน์มาได้ที่ Line แอดยงเจริญ
สินค้าดีๆ มีที่นี่ที่เรายงเจริญ ขอบคุณค่ะ